สวัสดีค่ะ ตอนนี้9โมง20จับเจ้าหมาเมกะหมักแชมพู <laughs> จะไปไหน จะออกไปฉี่เหรอ คลั่งเลยเห็นไหมเนี่ย เอาเข้าหมักแชมพูค่ะ ทิ้งไว้เลย นี่ทำมาตั้งนานแล้ว ยังไม่หาย ก็คือมันควรจะทำทุกอาทิตย์นะ แต่คนทำก็ไม่ไหวเหมือนกันนะกว่าจะจับกว่าจะใส่ยาให้เขากว่าจะเอาเขาอาบน้ำ ลำบากใจจังเลยฮะเมกะทำไมเรามันหายช้าจังเลยเนาะถ้าเสียงได้มันคงจะบอกว่าเอ้าก็พ่อแม่ไม่จับอาบทุกอาทิตย์อะ <laughs> ตอนนี้ก็เลยต้องเตรียมเพื่อที่จะให้เขาหายเนาะล้างซะหน่อยกันอันนี้เป็นแชมพูตัวนี้ที่เอาอาบเขาคือมันหายแน่นอนแหละทีนี้เราเว้นช่วงไปนานหน่อยนึงตอนนี้ที่บ้านก็เลยมีแต่เรื่องของหมาของแมวนะเนี่ยมุมหมามุมแมวแต่เขาก็ดีนะยอมให้จับยอมให้อะไรไม่คือไม่วุ่นวายเลย <laughs> โอ้ยคึกใหญ่เลยตายแล้วเอาวิ่งออกมานี่ต่อไปก็เป็นตัวนี้โดนอาบน้ำเมื่อวานจับตัดเล็บกว่าจะตัดได้ก็ตั้งนานเนี่ย <laughs> เป็นไงลูกเนี่ยจับเจ้าแมวเขาใส่อันนี้ก็เลยตัดเล็บพอใส่พับเขาก็นอนเฉยๆเลยไม่ดิ้นไม่อะไรถ้ารู้งี้นะจับใส่นี่นานละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปฉีดวัคซีนค่ะอยากจะออกข้างนอกเหรออ่ะไปออกข้างนอกแมวห้ามออกนะเอาไปเร็วๆรีบๆวิ่งไปนู่นทำอะไรแม่กะแม่กะข้างหลังบ้านตอนนี้รกไปหมดเลยเพราะว่าเมื่อวานตัดต้นฝรั่งฝรั่งลูกดกมากดกจนต้องเรียกว่าถ้าปล่อยให้มีลูกดกอย่างนี้นะไม่โตแน่เลยนี่ทุกกิ่งเลยเมื่อวานตัดทิ้งไปเป็นร้อยลูกนะเนี่ยยังตัดไม่เสร็จเดี๋ยวต้องตัดมุมนี้อีกทีนึงแม่กะคึกคักใหญ่เลยผ้าห่มเขาก็เอาตากแดดเกือบทุกวันเห็นแล้วกลุ้มใจนะมันรกไปหมดเลยจะเข้าบ้านแล้วเหรอเอาไปเข้าไป ก็ยังคึกคักอยู่ เข้าบ้านอาบน้ำดีกว่า เรียบร้อยแล้ว ไหนดูสิ สวยยัง
สวย
โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว <laughs> ฮะ วิ่งพลาดเลย
ยังไงสวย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 
ทิ้งไว้กี่ชั่วโมงอะ
สวยสวย
ตั้งแต่9:20จนกระทั่งตอนนี้เที่ยง15เกือบ3 ชั่วโมง
มาดิเร็วเร็วเร็ว
ไปเอาไปเอาขูดขูด <laughs> ขูดแล้วขูดแล้วถ้าอย่างนี้ขอ treat แน่นอนเลย เร็วๆเอา treat ให้หน่อย
ให้หมาเหรอ
เอา treat ให้หมาหน่อยเร็วๆ treat ให้หมาหน่อย
มาตัวจะลุกลุกลุก
เดี๋ยวนั่งสวยๆลูกนั่งสวยๆ
นั่งเฉยๆก่อน นั่งเฉยๆสวยก่อนที่
นั่งสวยๆได้ยังไง ไม่นั่งเลย
นั่งสวยยังนั่งเฉยๆก่อน สวย
<laughs> ไม่สวยเลย
นั่งเฉยๆ
ไม่เป็นแล้ว ขอกินก่อนรู้แล้วว่าพ่อให้ก็ไม่ต้องนั่งหรอก
เฮ้
<laughs> สุดสวยเห็นไหมจากเมื่อตอนนั้นเป็นขนด่างๆตอนนี้สวยขนเป็นเงาสวยเลย
สุดเลยสุดเลยสุดเลยเราอ่ะ
จากตอนแรกนะแบบหมดใจเลยอะไม่อยากรักษาเลย ตอนนี้ก็กลัวว่าเขาจะตายแล้วก็มันทรมานด้วยเนาะมันคันนอนเกาทั้งคืนเลยก็เลยต้องทำกันหลายเดือนแล้วเนาะดูแล ก็เรียกว่า หายไหมหรือยังเหลืออีกหน่อยนึงเหลืออีกหน่อยนึง
Lovely Lovely
ก็ทำต่อไปแล้วกัน
ไอ้กัน lovely ป่ะเหรอ อ๋อ lovely lovely lovely.